ขอบคุณผลการประเมินและประมวลผลครับ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่ทำให้ได้สิ่งนี้ครับ และจะต่อยอดต่อไปเช่นเดิมครับ สู้ๆนะครับทุกคน คลิปไหนแปลก คลิปไหนเด็ด คลิปไหน Amazing ปักหมุดเลยครับ นี่คือผลของการปักหมุด คลิปที่หาดูค่อนข้างยากนะครับ คลิปลูกน้อยเต็มหลังของแมงเงา หรือว่าแมงป่องช้างนั่นเองครับ ไม่ได้เจตนาที่จะอวดอ้าง แต่เจตนาที่จะสร้างแรงบันดาลใจ นี่คือคลิปสตรีมที่มีรายได้สูงที่สุดของลุงในรอบหนึ่งปีที่ทำมาครับ เป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ และคนที่ผ่านแล้วแต่เหรียญยังขยับน้อยนะครับ เคล็ดลับของลุงคือ ขยันมุ่งมั่น ทุ่มเท ไม่ล้มเลิกครับ คนสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่ว่าคนสำเร็จไม่เคยล้มเลิก และเขาลุกขึ้นทุกครั้งเสมอเมื่อเขาล้มลง สไปเดอร์ลุงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมและขอบคุณทุกกำลังใจเสมอเช่นเคย สวัสดีครับ